สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้แม่พรรณีเก็บผักจ้า ผักกระโดนจ้าพี่น้อง ผักกระโดน อันนี้คือเก็บแล้วจ้า เก็บไว้อยู่ไว้กินเนาะจ้า ผักบ้านผักซองเฮา ผักธรรมชาติ อันผักกระโดนต้นใหญ่ค่ะ สวนแม่พรรณี ผักกระโดนน้ำ หาเลาะ หาเลาะ โอ้ ผักขา อันนี้แม่รัศมี แม่รัศมีเก็บผักขา ผักชะอม สีดาฝรั่ง อันนี้บักลำจ้าพี่น้อง ผักบักลำ เอานึ่งใส่ปลาหวานแซ่บ อันนี้ดอกกระเจียว ดอกกระเจียวกำลังเกิดจ้า เมื่อเช้านี้แม่พรรณีเก็บดอกไปแล้ว ดอกกระเจียวโป่งนี่ โอ้ย กินบ่ไหวดอก หลายหนาตึ๊บละจ้ะ นี่ดอกนึง เพิ่งมีดอก <coughs> แม่รัศมีเก็บผักชะอม โอ้ ว่ามันสิบ่โป่ง เกือบมันสิบ่เข้ามาเบิ่งเนาะ
เอาค่ะ เอากันน้องไปเกี่ยวมีดมานั่น
มาเบิ่ง เอาเจียมมาเบิ่งผักขาเอาติ
เออ เพราะว่าอยู่บ้านมันแตกเนาะ เก็บพร้อมกัน แตกคอดได้เก็บกิน แตกมาใหม่อีก
นี่แหละจ้ะพี่น้อง ผักริมรั้ว <coughs> ผักริมรั้ว กินบ่หมดก็เอาไปขาย มีตลาดหน้าโรงงานรองรับจ้ะ แม่รัศมีขายตลาดหน้าโรงงาน ขายของหน้าโรงงานตลาด เก็บไปขาย คันมีพี่มีน้องผู้ใดมาเอามาขอก็ให้เพิ่นอยู่ แต่ว่าหากบ่มีผู้อยาก บ่มีผู้มาเอา ส่วนมากก็สิมีอยู่บ้านไผบ้านมันน่ะจ้ะพี่น้อง ของแม่พรรณีผัดหลายแน่ แม่พรรณีมักปลูก ปลูกไว้ก็เลยมีหลาย อันนี้ผักหวานบ้านจ้าพี่น้อง ผักหวานบ้าน แต่ก่อนหลายหลายเด้ ผักหวานบ้านก็ได้ ตอนนี้ก็บ่มี มันแห้งมันแล้ง งอกก็ตายหมด ย่างไปพุ้นเด้อ ฟังทั้งฟากต้นบักเขียบพุ้นเด้ออีกเด้อ นั่นน่ะ นั่นมี ย่างไปทั้งฟังต้นเนี่ย เนี่ย ทั้งเนี่ย เบิ่งใบยานางพี่น้อง หลายหลาย ยานางก็หลาย วิถีอีสานบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย อยู่จังซี่ล่ะ บ่ได้อยู่ในเมืองในนานำเพิ่น ก็พากันอยู่ตามอัตภาพ นำบ้านนำซองนำฮั้วนำฮาว ซี่ล่ะจ้า บักถั่วแฮจ้าพี่น้อง หน่วยแห้งมัน ตอนเป็นหน่วยนั่น โอ้ ดกหลาย ถ้าเอาไปขายได้ขายบ่เนี่ยนะ มี ถ้ายามมันเป็นหน่วยอะ ถั่วแฮอะ แซ่บเด้เนี่ย
มันก็
มันบ่ฝาด บ่ฝาดหลาย
มันก็คือคนกินเป็นคนก็ซื้อ มันน่ะขายก็ขายยากอยู่
ถั่วแฮ หน้าฝนก็เป็นอีกแบบหนึ่งค่ะ เป็นตาอยู่ หน้าแล้งก็อีกแบบหนึ่ง หน้าแล้งก็พอปานสิบ่เหลือเด้ ต้นไม้ต้นไหลผักนางหางหญ้าก็ได้ อันนี้คือกอไผ่จ้า กอไผ่ กอไผ่กิมซุงจ้า เก็บหลังบ้านแล้วก็มาเก็บหน้าบ้านจ้ะพี่น้อง แม่รัศมีเจ้าเก่าล่ะ เจ้าเก่าเจ้าเดิมล่ะ เพิ่มเติมคือความขยัน เก็บผักอุ้มไปแช่อีกทีบัดเนี่ย วานมันเก็บสายบัว พุ้นน่ะ ขึ้นไปเทิงพุ้นน่ะ
ไอ้ก้อยก็ถามว่า อัน คือว่าเอาสายบัวมาให้แน่ว่าซั่น
นี่น่ะ
อันนี้เอาไปให้ที่ต้นม่วง บัวแม่งมันหมด
ระวังปง ผักอุ้ม เอาไปดองจ้า แม่มันถือดอกสลิดเด้อ เบิ่งดอกสลิดแม่กำลังเป็นดอก ถ้ามันเป็นหน่วยสนุก ดอกสลิด เห็นแต่ดอกมันเบิด เห็นแต่เก็บแต่ดอกไปแกงเอาก็เก็บละ บ่เก็บมันก็สิแย่ยอดอุ้มก็ได้ พุ้นน่ะ ซาบลาบขึ้นพุ้นน่ะ เดี๋ยว อีกอะ เอาบันไดมานั่นทางนี้ก็ได้ มาปีนทางนี้ มาพาดทางนี้ก็ได้ ปีกายนี่เป็นหน่วยเด้ บ่รู้ว่าสลิดเป็นหน่วยพี่น้องเอ้ย จนมาแก่ จนมาเปลี่ยนสี จากสีเขียวอ่อนเป็นสีเขียวแก่ ก็แก่ซะแล้วบัดเนี่ย ได้แต่ว่าบ่แม่นน้อยๆ มาแต่ว่าบ่เป็นหน่วย
เห็นว่ายามมันเข้าคนกำลังสิมา ช่วงนี้มันเป็นกระโดด
ไปเก็บต้นไม้ก่อนละ มันตั้งเครื่อง โอ้ย สวรรค์นะ จ้ะ พุ้นน่ะ เก่งบ่แม่รัศมี ปลายต้นไม้พุ้นน่ะ คักขนาด คักขนาด
ลงน้ำกะเก่ง
ลงน้ำกะเก่ง ขึ้นต้นไม้กะเก่ง พี่น้องเอ้ย ฮ้อนหลาย ฝนสิตกอีกแล้ววะ พุ้นน่ะ เบิ่งจังหนึ่งเห็นลมแล้วก็คือจังสิแล้ง เบิ่งจังหนึ่งก็คือจังสิตก อาจสิบ่แล้งดอกดัว สีฟ้าหลายหลาย อ่อนดีเด้เนาะ หมู่นั่นน่ะกำลังโป่งน่ะ
กำลังตะเปาะตะแปะ สองสามมื้อก็
พอเจ็บอีก <coughs> พี่น้อง ความขยัน หาอยู่หากิน บ่หาก็บ่ได้กินเนาะพี่น้องเอ้ย บ่หาก็บ่ได้กิน บ่ได้ใช้ ค่าฟืนค่าไฟ ค่าจิปาถะ จ้า แม่พรรณีก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามชม ช่องแม่พรรณีพาชม ฝากพี่ฝากน้องไว้ในอ้อมอกอ้อมใจในเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ขอให้พ่อแม่พี่น้องสุขคนสุขภาพแข็งแรง อยู่ดีมีแฮง เจริญรุ่งเรือง อายุหมั้นขวัญยืน อยู่เย็นเป็นสุข อายุวรรณะสุขะพละ ปฏิภาณธนสารสมบัติทุกประการเทอญ สวัสดีจ้า